สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็พามาลากปลานะจ้าบ่ได้อยู่คนเดียวเด้อแฟนคลับเพียบเลย
แฟนคลับเยอะเลยค่ะ
ย่า
เป็นคนใต้ค่ะ คนตรงคล้าค่ะ เจอพี่อีทนะคะ
พี่อีทพี่อีทคนสงขลา
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่พรนะคะนครปฐ
เอ้
ม
ยมื้อนี้พามาเอาปลามาแล้วมาแล้วจ้ะเดี๋ยวหันไปให้ดูจ้ะ ทักทายเย่ดูอ่ะ
คนหาปลาทำไมหล่อจัง
โอ้ย โพดโพมากคนหาปลาสองคนสามคน
น้องเมย์ดูดิสองสามสี่ห้าหกโอ้โหอีกหก หกถุงอะน้องเมย์ประมาณหกร้อยโลอะเนี่ย
จ้า อู้ น้องเมย์ขออนุญาตเขาถ่ายนะนะจ๊ะตั้งแต่ครั้งที่แล้วเขาอนุญาตให้ถ่ายได้มื้อนี้จะมาบอกว่าสาเหตุที่เขาลากปลานี้เพราะอะไรปลายังดิ้นเป็นๆอยู่เลยจ้ะ
ค่ะ
นู่นนะวันนี้สวยมากเลยป้าดน้องพิญญา
สวยมากเลยวันนี้
สวยมากมาเอาปลานะจ๊ะสวยมาจากโก้ละ
<laughs> มาเอาปลาจ้ะ มาจากโก้ล่ะ
สวัสดีครับเป๋ สบายดีไหม
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเมืองไทยก็จะประมาณหกโมงเย็นจ้ะ ตอนนี้คึกคืนกันมากเอ่อมื้อนี้น้องเมย์จะมาบอกแล้วจ้ะสาเหตุที่เขาลากปลาเพราะว่าเขาทำความสะอาดชายหาดแล้วก็ปลาชนิดนี้ที่เขาลากมาทิ้งเป็นปลาที่ว่าเขาไม่กินกันแล้วมันเป็นปลาขยะมันมีก้างเยอะฝรั่งไม่กิน แล้วมันทำแบบว่าแม่น้ำสกปรกมันจะขี้แล้วก็ไปแย่งอาหารของปลาชนิดอื่นๆเขาก็เลยทำความสะอาดโดยการลากมาทิ้งทุกปีถ้างั้นมันจะแพร่พันธุ์เยอะมากจ้ะ เขาจะทำแบบนี้เป็นประจำทุกปี คือตอนนี้มีพี่ๆคนไทยมาเอาเยอะมาก อยู่ข้างหลังน้องเมย์เขากำลังจะเอาปลาลงแล้วจ้ะตามมาดูกันนะจ๊ะ อันนี้คือขั้นตอน เพราะว่ามันหนักมากทุกคน เขาจะต้องใช้เครนยก ดูบรรยากาศ น้องเมย์ขออนุญาตในการถ่ายทำเรียบร้อยเลยเนาะจ้ะ
Sataseitsemänkymmentä kiloa.
กิโลโอเค อู้เอ่อน้องเมย์สอบถามเขาแล้วว่าถุงนึงนี้หนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลจ้ะ <laughs>
Hei hei.
อ่ะยกแล้ว ยกแล้ว
No heikko ei niin.
ตอนนี้ยกปลามาแล้วนะ
Toimi helpommin laittaa päälle. Ei näytä mitään.
เอ่อปลามันล้นทะเลจะต้องลากทิ้งเพราะว่ามันไปแย่งอาหารกันเอ่อมันมีปลาหลายชนิดที่ว่าประเทศฟินแลนด์เขากินมีอยู่สี่ห้าชนิด แล้วปลาชนิดนี้มันไปกินลูกปลา มันก็เลยทำให้ปลาชนิดอื่นที่เขากินกันมันสูญพันธุ์ปลาแบบนี้มันมีก้างหลายถ้าบ้านเขากับปลาขาวปลาตะเพียน มันมีก้างเยอะฝรั่งเลยไม่กิน ก็เลยต้องลากทิ้งแบบนี้ มันแพร่พันธุ์เยอะมากไม่ต้องกลัวว่ามันสูญพันธุ์นะจ๊ะท่านพี่ชุดเขียวๆทั้งหลายคือท่านพี่ที่เป็นหน่วยงานจากหลวงมาลากทิ้งนะจ๊ะอันนี้ทั้งหมดน้ำหนักอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลกรัม
ค่ะ
นี่
น้องเมย์
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเขาจะเปิดปากถุงแล้วนะจ๊ะ มามาน้องปิ้นอย่ามาทางนี้
เดี๋ยว ไอ้นี่มานี่
Viisi
ย้อนแสง
นี่เลย เอาเปิดแล้วเปิดแล้วทุกคน จับตามองให้ดีปลากำลังจะเต้นออกมาอู้
กล้องเราทำไมทำคลิปได้ระทึกระทึก
โอ้โหปลาเป็นเป็นทั้งนั้นเป็นล้านล้านปลาตัวใหญ่ๆน้องเมย์ตื่นเต้นมากเลยจ้ะตอนนี้
ฟ้า
ปลาคิดถึงเมืองไทยอยากเอากลับเมืองไทยนะจ้ะพากันเอากันเลยจกเลยค่ะจกเลยตอนนี้
ไม่เอาค่ะดูสิคะ
โอ้ยพี่พรเอามาโชว์ไม่เอาค่ะไม่เอาพี่เอาจับแล้ว
ไม่เอาพี่ไม่เอา
อย่างเดียว นี้กำลังอยู่ในฉุกละมุนนะคะเพราะว่ากำลังจะมาอีกถุงที่สองถุงแรกมีแต่ตัวใหญ่ๆรีบจับเอาจับเอาจับเอา
แม่พาเมื่อวานหนูจะได้คลิปดีๆเยอะเลย
นู่น
เอาเรื่อง
พี่เขาเอาตัวใหญ่ๆส่วนมากเขาก็จะเอาไปทำปลาลุงปลาร้ากันจ้ะ
เอาแต่
Joo.
อู้ยิ่งค้นยิ่งเจอยิ่งตัวใหญ่มาแล้ว หนักมากคุณน่ะ
เต็มที่เลยพี่ใจ
เนี่ยค่ะที่เราอยากดูคลิปแต่ว่ามันดูไม่ได้ไม่ใช่พวกเราเอาที่ตักไหมคะ
จะรบกวนตักให้นะนี่
Noi.
อันนี้คือถุงที่สองแล้วจ้ะ
สองร้อยห้าสิบกิโล
โอ้โหอันนี้สองร้อยห้าสิบกิโล
Tämä on painona.
เฮ้ยอย่าเรียกเราเราเอาตัวเราไปไปเกาะไว้มันเลยหนักสองร้อยห้าสิบโอ้ยฝรั่งกี่ตัว นี่นี่อันที่สองเทอีกแล้วจ้ะ เทอีกแล้วจ้ะเทอีกแล้ว
Käännät vähän. Ihan miten päin vaan.
มีสองแล้วค่ะลงมา
ลงมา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 แกะแล้วแกะแล้วทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้นถังที่สองมีปลาอะไรบ้างอู้เกือบเต็มไปเอาไปเลยเอาดิ้นยุเป็นๆจ้ะเป็นล้านจริงๆน้องเมย์ไม่ได้เว้าเล่นนะจ้ะคิดถึงคนไทยทุกคน
จริงๆการันตีน้องเมย์
โอ้ยความเด้งดึงนู่นน่ะแฟนคลับทั้งนั้นจ้ะอยู่นี่
อียา
ทำไมไม่เอาล่ะคะวันนี้
แนวตา
ไม่เอาค่ะเยอะแล้วค่ะสามีโมโหค่ะ
โอ
บอ้กว่าเธอเอามาทำที่อพาร์ตเมนต์เละหมดเลยค่ะโดนผัวด่านะคะ
อันนี้อันที่สามแล้วจ้ะ ลุ้นลุ้นอันนี้อันที่สามแล้วกำลังจะไปกำลังจะไป อยู่ในเรือมีอีกสี่ห้าอันนะจ๊ะ เรือตรงนู้นคือเรือที่แบบว่าเขาใส่ถ้าบ้านเขาก็เอิ้นว่าอวนแล้วจะเอาไปลาก นก นกมารอกินปลา โอ้ เต็มอันนี้เต็มอัน
ว้าย
อันที่สามนี่คือเต็มเต็มเต็มรถอันนี้เลยจ้ะรถลากเลยจ้ะ
เลอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากแบบว่า
เยอะจริง
ไปไหนนี่
สี่จ้ะอันที่สี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะล้นแล้วจะล้นแล้ว
Tässä on viisi kuhaa nyt, me ollaan heitetty ne takaisin tonne.
โอ้ ล้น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 กวาดมาหน่อยพี่ โอ้ โห ตัวสวยมากเลยจ้ะงวดนี้อันนี้ตัวแบบว่าสวยมากโอ้ โอ้
นี่ไหนวะอีกให้กูดาวสัก
Pienempi.
เอ๋
Mutta tämä on hyvä kala.
โอเค
Hauki, kato!
โอ้ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยพี่อันนี้เราได้ปลาคอวะสัน
กี่ กี่
เฮากี่เฮากี่ดีใจได้ตัวใหญ่ อ่ะ
ใจได้สวยไงไอ้
อืม
you can go
ล้นแล้วจ้ะตอนนี้
yeah you can yeah you can go.
ตื่นเต้นกันมาก
โอ้โห
โอ้ใหญ่มากตัวนี้สะใจ
ปลา ปลา ล่านน่ะ อันนี้ชื่อว่าล่านน่ะ
เออปลาละนะ
ล่านน่ะตัวใหญ่มากค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วเขาจะไปเทไหนมันล้นแล้วค่ะทุกคน
น่ะ
นี่มันล้นแล้วอ๋อเขาเอามาตั้งตรงนี้จ้ะเพราะว่าถังที่สี่ที่ห้าล้นแล้ว เยอะมากเยอะมากทุกคนตื่นเต้นมากจ้ะ คนไทยอยู่ไหนมาเอาปลาด้วยจ้ะหลายคัก
Ei saa tuolta tuolta sinne. Se on helpompi myynti. Ei ole
ยังเหลืออีกสอง
ขอตัวใหญ่ให้กูดาวสองตัว ตัวใหญ่บุ้งบ้องเลยอ่ะ
แชร์นะคะฝากแชร์ด้วยนะพี่ยาขอฝากแชร์ด้วยค่ะ ฝากแชร์คลิปให้พี่ยาด้วยนะ
นู่นอีกอันหนึ่ง อันนี้คือว่ามันล้นล้นใน ล้นรถแล้วจ้ะเขาก็จะเอาไปฝังเนาะ
นี่ก็คือหน่วยงานหลวง
อ่า anteeksi mihin menee เอ่อ mihin menee sitten jos ei
Nämä menee tuonne biolaitokseen, niistä tulee biokaasua.
อ่า โอเค เขาบอกว่าถ้าบ่มีคนเอาแล้วเขาก็จะเอาไปทิ้งไอ้ขยะเนาะจ้ะ มึงรู้เสียดายว่าจ้ะไอ้ถังนึงนี้ขาวๆอันนึงเนี่ยถุงปุ๋ยอันนึงนี่หนักประมาณเกือบสองร้อยกิโลแล้วเอาต้องเอาไปทิ้งจ้ะมันเยอะมากทุกคนแบบ อยากคิดถึงเมืองไทยอยากให้คนไทยมาเอาเสียดายมากทุกคนในรถเข็นนี้เขากำลังจะเอาไปทิ้งอีก เป็นเกือบเป็นพันกิโล สงสารคนที่เขาไม่มีอาหารจะกินเนาะ <laughs> เขาต้องลากเอามาทิ้งน้องเมย์เห็นแล้วก็สงสาร ดูตอนนี้กำลังบรรยากาศแบบว่าจกกันอยู่ข้างหลังน้องเมย์นี่สดๆเลยจ้ะปลาก็ไม่ได้ตายเลยจ้ะปลาเป็นๆสดๆมามามาเอาปลากันจ้ะ
มา
อู้คิดถึงเมืองไทย
เจอพี่เมย์คนสวยด้วยพี่เมย์สวัสดีหน่อยเร็ว
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องปิญญาเขาก็ทำคลิปน้องเมย์ก็เลยสวัสดี
อันนี้ไลฟ์สด
ทักทาย ไลฟ์สดเออเบื้องนี่อันนี้อายนี่ออกเพราะว่ามันหนาวมากแต่ตอนนี้มือแข็งมากเลยจ้ะ วงนู้จ้ะ
ไปดูพิญญาในช่องนี้ก็ไปดูช่องพี่เมย์ต่อเด้อมีพิญญาในช่องพี่เมย์ด้วย
เออนู่นน่ะน้องปิญญา
สองช่องสองช่อง
สองช่องเลยนู่นน่ะหน้าขาวจั๊วน้องปิญญา
สองช่อง เหมือนกัน
อันนี้มามาโรงเรียนแล้วก็มาเอาเสื้อเขาบ้านโน้น
Hei, ne menee onko ihmisille oi?
ดูเขาได้ปลา
เยอะมาก
พิญญายังไม่ได้เอาสัก ตัวเลยค่ะพิญญาถ่ายก่อน
Ei, anteeksi, ota pusta.
สวัสดีค่ะมาดูปลา
ไม่เอาน้องเมย์ใจเย็นๆป๊าดนี่ถ้าไม่เอาเขาจะเอาไปทิ้งจ้ะต้องขึ้นมาบนรถเข็นขนาดนี้เลยเอาแบบว่าบรรยากาศสดๆกันไปเลยจ้ะ
Mitä sinä puhut?
เมียปูเนตาป้าละยอนกาโลยา
Puhu suomeksi, mitä ääni on ymmärrä.
เอ๊ะคุณเซออนเมนูเมเนมูนโอมากานาวาไทย เอ่อไทยกันาวาเซนตะเกียแม่ปูหุ่นไทยจ้ะ
Aha. Lähetä video Amerikasta tai
ย่อ วิดีโอ โอ้ยมาแล้วพี่ระวังหัว อันนี้ที่อยู่บนรถบรรทุกนี้คือเขาจะเอาไปทิ้งแล้วจ้ะน้องเมย์จะ <laughs> ขึ้นรถเขาเพื่อจะไปทิ้ง
ไปกับเขาก่อน
<laughs> ขึ้นมาถ่ายทำคลิปถึงในรถบรรทุกรถเคนเลยด้วยจ้ะ เขาให้เวลาเอาอยู่จ้ะประมาณสองสามชั่วโมงอยู่เนาะผู้ใดยัง ไม่ได้เอามาเด้ออยู่ละติอยู่จังหวัดละติจ้ะตอนนี้สดสดร้อนๆนกนกก็มารอส่วนแบ่งด้วยจ้ะ
ฟินแลนด์นี่ดีขนาดค่ะแจกของฟรีทุกอย่างค่ะทานตะวันเลยปลา
โอ้โผดโผอีหลีเด้ประเทศฟินแลนด์จ้ะ
ปลาก็แจกฟรีค่ะทุกอย่างฟรี
รถเคนกันไปเลย ให้เห็นสดๆร้อนๆไปเลยจ้ะโพดโพมากมายกายกองโอ้ยอยากยกไปเมืองไทยหลายคัก เฮ็ดปลาแดกปลาล่า
เป็นโรงงานปลาแดก
ไหนเขาจะเอาอันนี้ไปทิ้งเหรอ
แม่น้ำปรุงน้ำปลา
ทำคลิปอยู่ไงไม่มีเวลาตัด
อ้าวดูน้องปิญญาจกปลาแล้วเด้อ
ตัวใหญ่ให้โตเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือค่ะ มือนี่มาเอาปลาฟรีค่ะ ฟรีของฟรีมีจริงในโลกนะจ๊ะจะบอกให้มาประเทศฟินแลนด์ได้ปลาฟรีฟรีฟรีไหมคะทุกคนฟรีไหม
ฟรี
ฟรี เห็นบอกค่ะว่าปลาฟรีค่ะเขาลากขึ้นมาจากทะเลสาบอยากดูคลิปยาวไปดูที่ YouTube ได้นะคะนั่นๆปลาสดๆเลยค่ะอาปลาที่สันค่ะเออมาเลยจ้ะมาเอาปลากันจ้ะ อุ้ยสดๆเลยปลาตัวใหญ่ๆปลา
มาดูเฉยๆไม่ได้
นี่หลายค่ะเนาะเขาเขาแจกฟรีจ้ะเขาจะทำความสะอาดทะเลสาบค่ะเนาะ ไหนมีใครมีตัวใหญ่ให้ดูไหมมีใครมีตัวใหญ่
ปลามันเยอะมันแย่งอาหารกัน เขาก็เลยต้อง
โอ้ยตัวใหญ่หายเบิดแล้วสัน
ลากทิ้งเนาะจ้ะ
ตัวใหญ่หมดแล้วเก็บใส่ถุงแล้ว
โอ้ เออเขาเก็บใส่ถุงหมดแล้วอืม
อุ้ยนี่ก็ใหญ่สุดยอดแล้วเนี่ยน้อง
เนาะอากาศวันนี้ก็อากาศมีแต่หมอกค่ะหมอกเมฆมีแมกอะไรค่ะเนาะมีแมกคือเก่าเห็นด้วยดูปลา โอ้ยปลาสดๆเลยค่ะทุกคนเด้อมาเด้อมาประเทศฟินแลนด์เด้อจากของฟรี เออเห็นวางสีฟรีได้เนี่ย โอ้เอากระเด็นใส่นะ
ผู้ช่วยน้องเมย์ป้าจกใหญ่แล้วค่ะผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยพี่พรผู้ช่วยผู้ช่วยบอกว่ามีโมโหแล้วน้องเมย์ไม่เอาสักทีหนึ่งพี่พรจัดการเลยเอาตะแกรงมาจากบ้านจกให้น้องเมย์ น้องเมย์เอาไปฝากเพื่อนเนาะเพราะว่าตัวเองไม่เอาแล้วเพราะว่าพี่พรแกใจดีทำมาให้เยอะเลยปลา ดูสิ ดูมันล้น
โอ้ตัวใหญ่มันก็มีแต่มันอยู่ข้างล่างเนาะ
มีความสามารถมั้งเนี่ย
ได้ได้ เอา
ใช่ตัวใหญ่ก็มีข้างล่าง
จะให้ไม่ให้พาวก็ไม่ได้เหรอ
ไหนนะคะ เราถ่าย
เพราะอะไรเดี๋ยวมันมันดื้อไม่ไหว ลากให้มันเลยก่อน
ไม่มีเอาเอาเอาเวนไหนไม่มี
เอาลงน้ำก่อน
ปลาขาวบ้านเฮา ปลาตะเพียนปลาขาวปลาซิว
เอาปลาขาวไปกินดีกว่าปลาขาวไปทอดเนาะ
ทอดกรอบเลยน้องก้างกินได้หมด
ใช่เอาปลาขาวไปทอดดีกว่า
ดูสิจ๊ะ หลายหลายอีหลีนี่จ้ะของฟรีของฟรี
สามีพี่เมย์สั่งไม่ต้องเอาเยอะ
ไม่ใช่อันนี้ของคนอื่นนะอันนี้อันนี้น้องเมย์เอาไปให้เพื่อนนะจ๊ะเพราะว่าตัวโดยส่วนตัวแล้วเอ่อพี่พรเอาไว้ให้น้องเมย์
อ่ะ
น้องเมย์จะเอาแค่ไปให้เพื่อน
อ่ะอ่ะหาที่ลง
หนูเอาคุไปใส่อยู่ตรงนี้เลย หนูเอาตัวน้อยไปทอดไหมพี่เมย์ทอดกรอบเลยใช่
เอาไปให้เขาหน่อยพอดีต้น
มาใกล้ๆเลยพี่มาจกจกเป็นเพื่อนน้องเมย์เห็นหน้าเห็นตาน้องเมย์ไหม อ้าวจกปลาจกปลา
หลอกเขาบอกว่ามาดูมาดูปลามาดูก็ขึ้นปลา
อืม
แฟนบอกเธอไปดูได้นะแต่ไม่ต้องเอากลับบ้านแล้วนะ ขำจะตาย แฟน
ค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ
เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วปะ
อืม
เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
ตักเอาตักเอา เนาะดูสิ นี่คือเริ่มทยอยกันกลับแล้วเพราะว่า เอาไม่หวาดไม่ไหวมันเยอะเกินจ้ะ ดู เวลาแล้วเด้อน้องเมย์จะตกจกแล้วเขาคนอื่นเขาเอาไปจะหมดแล้วนี่
อืมคนสุดท้าย
จกจก
อืม
จกเอาไปให้เพื่อนนะเนาะไม่ใช่ตัวเอง
คนสวย
ใจดีมากเอาไปให้เพื่อน ตักเอาไปเลยจ้ะเยอะมากมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจกจกจก
เอาเต็มที่เลยเอาไปฝากเพื่อนนะ เรา เอฟ ซี เยอะอยู่แบบว่าทำเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็พอ เอฟ ซี มาก็แจกค่ะคนละถุงคนละถุง
ใช่ใครมาเยี่ยมบ้านน้องเมย์ต้องได้กินปลา
ได้
ดู จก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 มาน้อง นี่ทางนี้เนี่ยเยอะแยะเลย ทำยังไงนะเสียดายพอแล้วแฟนไม่ให้เอาไป
<laughs>
<laughs> อย่าไปเอามาเยอะเลยไป
เอาปลาเอาปลาขาว
เขามาไกลแล้วสงสารเขาก็เลยให้เขาไปเยอะๆ ดูสิพอแล้วเดี๋ยวมันหนัก พี่พรใครจะช่วยขุด
กินคนเดียวนะเนี่ย
เอาไปเถอะเอาไปฝากคนอื่นด้วย
ใช่เอาไปเถอะเอาไปทำไว้เอาไป
คนเอาไปฝากคนอื่นเขาดีใจจะตายเอาไปฝากเพื่อนๆอาศัยแค่ว่าเราขับรถไปให้เขาหน่อยเขาก็จะซึ้งใจ
เออทำใส่
ถ้าขยันก็ทำให้เขาด้วยถ้าเป็นเพื่อนรักเราก็ทำให้แต่ละ
โอ้โห ไม่มีเวลาเลยจะบอกให้
เพื่อน แต่ละเพื่อนห่างๆเราก็ให้เขาไปทำเอง
เอาไปทำเอาไปทำแล้วก็ลง TikTok ได้อีกเวลาทำอ่ะมานั่งถึงบ้านแล้วนะไลฟ์สดไงน้องเอาไปอีกให้มันเป็นถังๆให้มันคือไงให้มันเต็มเลย ได้ได้เป็นไลฟ์สดเวลาทำเนาะกลับมาบ้านแล้วไปเอาปลามานี่ไงปลาปิ้งยามาทำดู มาแล้วทอดปลาได้หลายคลิปอยู่ด้วย พี่เอาอีกอันนึงพี่ก็พอ
โอ้ปลาน้อยๆกันสิเนาะ
ทอดกรอบไปเลยปลาซิวบ้านเราเลย ดูยิ่งยิ่งวัดขึ้นมาเถอะดูสิ จกจกจกเอา
อืม
เร็วน้องเมฆ
พอแล้วสุดท้ายแล้ว
เขาจะ เขาจะเก็บ
ใจดีแจก
กิจการแล้ว
นั่นนะยังเป็นอยู่เลยนะเต้นดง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 มาใกล้ๆสิพี่ พรเอาแบบชัดๆดิเยอะ นี่พอแล้ว เดี๋ยวจะโทรเรียกเขามาเอาอยู่ที่เฮลซิงกิมันกลัวเขามาเดี๋ยวมันจะเสียเที่ยวพี่เขา
โอ้ยเสียดายเนาะ
อืมเขาเอาไปทิ้งทั้งหมดแล้วเนี่ยจะร้องไห้แล้วเนี่ยเห็นแล้วเนาะเสียดายสงสารคนที่เขาไม่มีกินนะพี่
เออ
เออ
จริงๆนะ
ถ้าบ้านเรานี่โคตรโชคดีเลยเนาะ
อืม
อยู่เมืองไทยนี่นะถ้าเกิดว่ามีขนาดนี้นะของบ้านเราลูกฮวกยังไม่เหลือเลย
ใช่
ลูกฮวกยังหมดเลยอะ
เออลูกพวก
ลูกฮวกออกมายังไม่ได้ลืมตาดูโลก
เออยังไม่กินกินตั้งแต่กินตั้งแต่มันเป็นลูกออสอ่ะ
ลืมตาดูโลกก็
อีพวก
โดนกินแล้วค่ะ ลูกฮวก อยู่ที่นี่เยอะแยะ
<laughs> นี่ถุงดำนี่โอ้ยโอ้ยพี่พรมามายกช่วยกัน ไม่ไหวแล้ว
Honda juga
โอ้ยช่ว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 ย
ฝรั่งเขาก็มาเอาด้วยฝรั่งเขาเอาฟรี
ยกช่วยกัน
น้องเมย์งั้นแปลว่าเราต้องยกช่วยอย่างนี้
ทั้งฝรั่งทั้งคน จีนก็มาเอาฟรี ปลาแจกฟรีจากทะเลสาบฟินแลนด์ เอามีคนขายพิญญาด้วยนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถังถังถัง โอ้โน ปลาล่วงหมดเลย โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
ขับรถเหยียบปลากันไม่เป็นไรหรอกมันเอาไปล้างได้อยู่น้อง หรือว่าจะไปหยิบเอาใหม่ที่ละเขายังไม่ไปเขาล้างมืออยู่เนี่ย
ไปถังมันอันอันสีนั้นดิเรียกมันที่นี่
<laughs> นี่กำลังจะลากไปทิ้งแล้วจ้ะตอนนี้ขบวนการสุดท้ายคือลากไปทิ้งขยะแล้วเนาะเอาตักเอาเลยน้องเอาตักเอาถังนึง
ไม่มีถุงมือแล้วแม่พี่เมย์ โอ้ยอย่าพาไป
เอาตัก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  มาเขาจะเอาไปทิ้งแล้วจ้ะเขาไล่ทางอ้อมแล้วก็เก็บให้แล้ว
เอาปลาไหม
เอาพอแล้วบอกเขา
ฝรั่ง ถือถือถือสองกล่องสองกล่องเอาฝรั่งช่วยเก็บเอาเอาเออ เออบอกฝรั่งช่วยพิญญาแมว มีฝรั่งช่วย ฟรีก็ฟรีแถมยังเขาช่วยใส่คุถังให้อีกจ้ะเพราะว่ายังคนงาม <laughs> เนาะ สวยไหม สวย สวยอ่าว่าพิญญาสวยอ่ะนั่นเออพูดพูดเองเออเองจ้ะ ไป
ตอนนี้
นอนนี่นุช นอนทูป่ะ
อันนี้
Joo.
Kiitos paljon Kiitos
Olkaa hyvä.
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ได้แล้วได้แล้วปลาแม่เขาจะไปทิ้งเขาจะไปทิ้ง
เรือลาก
ล้างมือก่อน
เรือลากอยู่ข้างหน้าจ้ะอวนลากอวนนกมาอุ่นอวนอวนล้อกินปลา
เดี๋ยวไปล้างมือล้าง
โอเฮ
Kiitos ไม่มอย
ไปแล้วอยู่จนถึงคนสุดท้ายเพราะว่าเราอยากดูขบวนการการลากปลาให้จบด้วยจ้ะ
พี่ปอน พี่ปอนเหยียบปลาหนูตายแงแกงเลย ที่หัว
ไปแล้วเด้อ bye bye Kiitos paljon hei hei
พี่ปอนเสียบแบนเลย
เอาปลาไปทิ้งแล้วเสียดายบ่จ่าเต็มคันรถเลยกินฮอดเมืองไทยแท้ไปแล้วบ่รอเลยคนไทยก็กลับกันหมดแล้วจ้ะเขามาเอากันเยอะแยะเลย วิวงามมาก
จ้ะ
ข้างหลังนกเต็มเลยมาโลอาหาร
โอ้ได้ปลาไปกินแล้ว บ่ เฮ้ย
โอ้ยพี่พรอ่ะพี่พรดูสิ
ไปไปเลย
ดู เอฟ ซี ขยันมากจู้ยรักมากไหม
สวัสดีค่ะพี่ยำเอาปลาฟรี
เดี๋ยวจะ
ปลา
ให้ดูปลาส้มเนาะ ปลาส้มพี่พรทำเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่งวดที่แล้ว ต้องเอาไปให้เพื่อนจ้ะเพื่อนอยู่ไกล
น้องเมย์ปลาส้ม
ดูดูดูเอาปลาส้มมาให้ ดูพี่พรสิ เอาเอามาโชว์หน่อย อันปลาส้มจะไปทอดกับน้องปิญญา ป้าพี่พรแกทำมาตั้งแต่งวดที่แล้วได้จากงวดที่แล้วน้องเมย์ไทยครั้งแรก
นี่เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวยกดิพี่พรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออป้า ดูสิ
อันนี้ทำมาให้แล้วค่ะ
พี่พรใจดีมากเลย ดูสิเยอะเลยสองถุงเลยไม่ต้องทำเลยน้องเมย์
ไม่ต้องทำค่ะ
ไหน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 หันหันโอ้โหอันนี้ก็ทำแล้วเหรอทำ
อันนี้ทำเสร็จแล้ว
ทำให้แล้วค่ะทำให้น้องเม
ปลาแล้ว
โอ้โหตัว
ย์
อ๋อ
ใหญ่มาก
เมื่อวานทำมา
อู้แล้ว
เมื่อ
เห็นไหม
ปลาส้มใส่ตรงไหน
วานมาเอา
เขาเมื่อวานเขาก็ลากปลาอย่างนี้แหละ
เอาใส่แยกเหรอ
จ้าเมื่อวานก็ล้างอย่างเงี้ย
ตาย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 ขอบคุณมากมายพี่พรดูสิ
โอ้ตัวใหญ่
อืม
ขยันมาก
อันนี้เอาอันนี้ไม่ต้องรวมก็ได้น้องเมย์เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เวลาเพื่อนมาก็แจกเขาไปถ้าเกิดว่า
เอาปลาส้ม เออดูสิ ดู
เขา
เอาไปทำปลาส้มแมนจ๋าเอาไปทำปลาสมจ๋าเอาไปทำ
พี่พรทำมาให้
อ่าเอา
ส่วนตัวเล็กนี่ก็ไว้ทอดกิน
เยอะแยะ โอ
เออตัวเล็กก็ท้อดกินไงเนาะ
ตาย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 ซึ่งในน้ำใจมากมายวง
เออ
และ
ซื้อคนไทยจ้ะ
นี่อันนี้เก็บไว้กิน
เอาอันอัน
นี่ปลาส้ม
ทอดทีละตัวน้องเมย์ตอนทอดนะชุบไข่ก่อนนะแล้วทอดมันจะได้ไม่ติด
นั้นมาใส่เด้อพี่เมย์เอาเอาอัน
อ๋อ
ปลาหงุดหลายทุกคน
กระทะ แล้วมันจะสวยน่ากิน
โอ้โอ้ยกขึ้นรถคนอื่นได้
กระดาษเช็ดตู้มีอะไรในรถสามีหนูก็เอาไปทิ้งหมดเลยโอ้ยเนาะ
ตายกู
อันนี้หนูก็จะเอาเอาเอามาใส่ไหมมากเลยพี่เมย์
ป้าที่ก็ตักเอาตักเอาเนาะแบบว่าสะอ่อนไหม
โอ้ยช่อนี้เนี่ยข้าวของอันนี้ปลาจ้ะปลาเคยเห็นปลาบ่
โอ้ ขนาดพี่พรทำให้ก็โคตรเยอะแล้วนะ
โอ้โห
ตาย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 
โอ้ย
เต็มรถเต็มรถจ้ะ
จำว่าอุ๊บโอ้ยปลาติโต
นี่ อันนี้
เอามันมันมัดหรือยัง
ไปเดี๋ยวไปแวะ
สิไปแล้วเพราะว่า <laughs> ได้เต็มรถแล้วจ้ะใส่ถุงดำเรียบร้อยแล้วแปลงร่าง
เอากล้องนั่นก็มีอีก
<laughs> จังไดน้องเมย์กันลาสำนีนะจ๊ะขอบคุณหลายที่รับชม เจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายกลับบ้านไปเฮ็ดฝาต่อเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า
เห็นไหมปลาทั้งหมดเห็นไหม้
โอ ยขอบคุณมากๆนน
ใครจะมาเก่งเท่าคนไทย
เอฟซีใจดีมากเฮ็ดฝามาให้น้องเมย์
อืม
เดี๋ยวจะซื้อของมา เด้อเจอกันเด้อขับรถดีๆจ้ะ
บ๊ายบายจ้า
อยู่จนนาทีสุดท้าย
เห็นบอกคนไทยเข้ามา